เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะจ๊ะช่วงนี้ก็ต้องที่บอกไปว่าเปิดรับสายหนึ่งสายนะคะแต่ว่าตอนนี้พี่เมย์หนีเข้าป่าไปแล้วค่ะไม่รู้เป็นยังไงบ้างนะคะสบายดีไหมคะเป็นอะไรเนี่ยมาทำงานก่อนนะคะมาช่วยกันพูดก่อนนะคะเมื่อกี้เนี่ย
พี่หนีอดีต
หนีอดีตเลย
หนีอดีตอดีตมันเจ็บปวดคุณลาพูดมาแล้วพี่รู้สึกว่า มันตอกย้ำหัวใจของพี่เออมาตอย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กลับมานะคะสติกลับมาสติสติอยู่ไหน
ว่าแต่ นะฮะ เรียกสติพี่หน่อย โอ้โห
กลับมายัง
ตอนแรกอ่ะตอนแรกรู้ว่าเก่งตรงนี้อยู่แต่มาตีตรงนี้ โอ้ยเราไม่ได้ตีหัว โอ้ย
ก็กลับมาแล้วนะคะ
กลับมาแล้วครับ
ช่วงนี้ปีใหม่นะคะก็อยากให้พี่เมย์ทิ้งอดีตไปนะคะทิ้งไว้เหมือนคุณลาฟเมื่อกี้
คือถ้าทิ้งไม่ได้เนี่ยก็เก็บมันไว้
อืมก็จำแต่ส่วนที่ดีๆอย่าดราม่าขอร้องนะจ๊ะ
ใช่ ปีใหม่ครับเริ่มต้นเป็นคนใหม่นะครับเอาล่ะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวโทรเข้ามาอีกสายหนึ่งนะครับเราจะมาพูดคุยกับคุณว่าวันนี้ครับคุณมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นเราศูนย์
ว้า
สอง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่นะครับเอาล่ะเอาเป็นว่ามายังฮะอีกสายหนึ่งครับ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โหผู้ชายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
ชื่ออะไร
ชื่อ
เมย์กับพี่มา
ครับ
อะไรคะ
ตอย
ฮะ
ครับ
ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออาร์ตครับ
อ๋อชื่ออาร์ตเลยครับ
ครับผม
อืมดูรายการ Block Out บ่อยไหมฮะ
อะไรนะครับ
คุณชมรายการ Block Out บ่อยไหมครับ
ก็ดูดูเกือบทุกวันครับ
เฮ้ยคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้เราเลยนี่ ฮัลโหล
อะไรนะครับ
คุณเป็นแฟนพันธุ์แท้เราเลยนะครับเนี่ย
ก็ก็ว่าได้เลยครับ
อ๋
ก็ดูทุกวัน
อืม
อ
เกือบทุกวันครับ
โอ้โห
อ๋อคุณอาร์ตอยู่จังหวัดอะไรอะคะ
อยู่กรุงเทพครับ
อ๋อแล้วที่ผ่านปีใหม่ที่ผ่านมาไปเที่ยวไหนมาคะ
อืมอืม
ปีใหม่ที่ผ่านมาก็ไปแถวในเมืองอะครับตัวแถวแถวสยามไปเขาดาวน์
ใช่ โอ้ไปเขาดาวเหรอครับ
อ๋อ ไปกับใครมาคะ
ครับ ไปกับคุณพ่อคุณแม่ครับ
อืมรักครอบครัวนะครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ
แล้ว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 ยังไงครับปีใหม่ที่ผ่านมาทำกิจกรรมอะไรบ้างครับนอกจากการเขาดาวครับ
ก็ไม่ไม่ได้ทำอะไรครับก็ นอนเล่นอยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปไหนแล้วก็ไปเขา
อืมแล้วคือแบบไม่
อ๋อ
ดาวน์
ไม่แบบไปหาแฟนอะไรอย่างงี้บ้างอะฮะ
ก็ก็อยากจะมีเหมือนกันครับ
อื
อ๋อเขาไม่มีแฟน
ม ชอบผู้หญิงชอบผู้ชายครับเนี่ย
ก็ตอนนี้ยังยังยังลังเลอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาข้างไหน
จริงเหรอฮะทำไมลังทำไมลังเลฮะ
ก็อืม ยังยังเขาเรียกยังสับสนกับตัวเองอยู่
เหรอ
ครับ
เออ
แต่คุณพ่อคุณแม่ว่างไหมว่าไหมอะคะถ้าเป็นแบบเนี้ย
ก็นั่นแหละปัญหา
อื
อ๋อปัญหา
ม
ที่
คืออยู่ที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ
อืมเอาเอาเอาอะไรครับเอาอะไรครับมาพอนะฮะเรื่องกันเครียดเกินไปนะฮะเอาเกี่ยวกับประเด็นเราดีกว่ามีประเด็นอะไรฮะ
ครับ
ใช่ค่ะถ้าเกิดว่าคุณคิดจะกลับอะไรได้คุณคิดจะกลับอะไรคะ
อืมคุณอาร์ตครับ
เพราะอะไร
ก็ที่อยากที่อยากกลับในปีใหม่นี้นะฮะถ้ากลับได้ ก็จริงๆแล้ว มันเป็นการขอของคุณพ่อคุณแม่
อืม
คือเขาอยากให้กลับไปเป็นผู้ชาย
อ้าว
อ้าว
คือพ่อแม่รู้แล้วเหรอฮะ
ก็ก็รู้แล้วครับตรงนี้แหละที่บอกว่าเป็นปัญหา
อ๋อคือคุณอยากจะกลับมาเป็นผู้ชายอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อแล้วถ้าเกิดเลือกเลือกพี่เมย์ไปนอนด้วยได้จะเลือกไหมคะ
ครับ ก็ถ้าได้สักครั้งก็ดี
<laughs> ไปนอนเล่นๆด้วยเฉยๆนอนเล่นๆด้วยเฉยๆเข้าใจไหมพี่เมย์
มา กินของหวานนะ
เออเขาเลี้ยงเลี้ยงหนังเลี้ยงหนมพ่อแม่ต้อนรับเป็นอย่างดีเพื่อนผู้ชายมาบ้าน
เราช่อง โอ้ โอ้ โอ้ขอบคุณมากครับคุณอาร์ตครับเดี๋ยวว่างๆเนี่ยผมจะไปนอนกับคุณนะฮะ
ครับ ดีเลยครับ
มีอะไรกินไหมฮะลอดช่องถั่วดำน้ำกะทิฮะ
ครับ
โอเคค่ะ
เอาละครับขอโทษด้วยนะถ้าเกิดว่าพูดจาอะไรไม่เหมาะสมนะฮะก็ต้องถือว่าสนุกสนุกขอขอบคุณคุณอาร์ตมากนะครับที่โทรมาร่วมสนุกกับเราครับผม
โอเคครับ ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อาร์ต ถั่วดำไม่ต้อง ลอดช่องก็เสียวแล้ว นะครับผม
น่ากลัวพี่เบยพี่เบยอย่าไปพูดแบบนั้น
อืม ทำไมอ่ะ
เอาคนเราบางทีเขาก็แบบว่าเลือกเกิดไม่ได
ใช้
อย่างพี่เมย์อ่ย่างเงี้ยพี่เมย์ก็อยากจะเป็นผู้หญิงแต่พี่เมย์ก็เลือกเกิดไม่ได้พี่เมย์ก็เลยแบบทำเป็นแบบไม่แสดงออกมาจริงๆแล้วพี่เมย์เก็บกด รับไม่ได้ เอาเป็นว่านะคะวันนี้นะก็หมดเวลาของเราลงแล้วนะคะอย่าลืมนะคะ
ใช่เลยครับเราหมดเวลาของเราลงแล้วนะครับวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะฮะเสื้อผ้าสวยๆอย่างนี้ครับจากนี่ครับวอนดัชครับผม
แล้วก็ไอคอนิกนั่นเองค่ะ
ครับผมเอาเลยครับสามารถติดตามนะครับรายการ Block Out ของเราได้นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่หกโมงถึงทุ่มที่นี่ที่เดียวครับ True Vision ยี่สิบหก และ สามสิบเอ็ด นะครับหรือว่าใครนะฮะที่ต้องการทราบช่องทางการรับชมนะฮะอย่าลืมติดตามนะครับกิจกรรมดีๆของเรานะฮะกับตัวกับใจสมัยนะฮะส่งรูปภาพกับหัวของเรามานะครับแชร์ที่
กับอะไรก็ได้
ดับเบิลยูดับเบิลยู ดอทเฟซบุ๊ก สแลช บล็อกเอทีวี
ไอทีวี
ดอท คอม นั่นเองนะครับผมหรือสามารถติดตามเราได้ตามนี้นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้นะคะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ
ครับขอให้ทุกคนนะฮะเจอแต่ความสุขความสมปรารถนาคิดสิ่งใดนะฮะขอให้ได้ตามนั้นนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
ครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงการเงินเจริญก้าวหน้าความรักรุ่งเรืองครับแค่นี้เลยฮะเอาเลยครับเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ